ไม่
แชมป์นะน้อง
มีรถตาม
ไม่ร้องนะจ๊ะ The Series
มีรถ ซิ่งตามที่ไหนไป
มีข้างหน้าเราบูมข้างหน้าเรา เห็นปะ
เห็นแล้วเห็น
ยาไปพร้อมยา
โอเคพี่ผมไปไปด้วยด้วยเข้าขวา
เดี๋ยวดิ
แล้วพี่
อย่ายิงนะ
จอดอยู่ตรงนี้บูมจอดอยู่ตรงนี้มันจอดอยู่ตรงนี้
ออกขวามัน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 ออกขวา
นี่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วแต่รถแต่รถเราแต่รถเรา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 
เฮ้ย ใครยิงมาใครยิงมา
รถเรารถเรา
นี่ไง
ใส่ ไอ้เหี้ยเป็กยิงกูไหม
ไม่มันมีตัวมันมีตัวมันมีตัว มันมีตัวบูมมันมีตัว
ยาข้างบน
อุ้ยหายแล้วพี่นะ
อยู่บนเขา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 
ยา
เชียงเป็นสี่กู มองอะไรไม่เห็นเลย
หลังก็ยิงหายแล้ว พี่นายขอรถไปเพื่อนก่อน
สโมกไปกันเอาไปเลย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 
มันเอารถมาชาร์จแล้วนะแจแล้ววะ
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ไม่มันจอดเฉยๆมันจอดเฉยๆ
ใช่เดี๋ยวดัก
โดนไปสองนัด ตรงนี้นะมาฟ้าเลยนะ
เฮ้ย
ตอบจริงเป๊ะๆ
ฟ้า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 วิ่งขึ้นบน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 ไปมาเขียว
หลังมีรถเข้าหลังมีรถเข้า ตกไปแล้ว
หลังอยู่นี่พี่หลังอยู่นี่หลังอยู่นี่มาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วเข้าหินนี่แล้ว
มีตัวชิดกูมีตัวชิดกู
อุ้ยตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนรถไปหาพี่
ไอ้เหี้ยรถแม่งชนกันชนในตัวเมื่อกี้กระเด็นเลย
ตรงเหลืองเลยพี่
ตรงนี้นะ
ฟังเลย
นี่
เหลืองโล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 
โอ้ยแล้วกูน็อกอีก
กูโดนรถเข้า เข้า
ตายแล้วพี่มาฟ้าตายละ
ขอปั๊มยาขอปั๊มยาเหลือเรือเรืองเรือเรือง ไปไปนะแจไป
ตาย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 เลยตายเลยตายเลยตายเลยชุบได้ชุบได้
เป็กชุบหน่อยเป็กชุบหน่อย กูชุบเอง
กำลังไป
ชุบเองกูชุบเอง
เชื่อแม่งวงสามนี่หว่า
ได้ได้ได้ทันอยู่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 
ยาอยู่ในรถมีนะ
รถอยู่นี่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 
มาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยวงประกบแล้ว
ได้อยู่พี่ลงสี่
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ต้องปั๊มไอ้นี่ก่อนปั๊มเล็กก่อน
ไม่เจอาร์ต้องปั๊มยาเล็ก
ลองอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่
เดี๋ยวดึงให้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  เจอาร์ต้องปั๊มยาเล็กก่อน สักสองทีอ่ะแล้วเจอาร์ค่อยปั๊มยาใหญ่เออ
แล้วสองอันเว้ย อ่ะ
เจ็บหนักเลยว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ต่อเลยต่อเลยต่อเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
บูมเลย
วิ่งกลับมาไม่ทัน ไปครับ
เจ๊ บูมถอยอ่ะ
เป็กล็อกเป็กล็อกไว้เป็กล็อกไว้
เออ
ที่แม่ง เสือกใจตรงกัน
ไม่มีทางได้แดกกูหรอกบอกเลย วันเนี้ย เที่ยวจัดเลยอ่ะบอกเลย
สวยพี่ความคิดดีพี่
มันยิงของกูนี่ ผมอ้อมออกมาขวาให้นะ
กดเลยพี่
เดี๋ยวมันต้องมาหาเรา
ขวาพี่ขวา
สวยเหลือตัวเดียวแล้ว
สวย
พี่ไนท์ผมมีวง
แป๊บนึงแป๊บนึงบูมขอหาข้าวก่อน
กูมีโหนดกูมีเอ็ด6 ลูกอ่ะเป็กถ้ามึงหาเจอบอกกูเลย
ลองขวาอย่างเดียวเลยพี่
มึงล็อกไว้ตรงไหน
แบบ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้อยู่
ก็จะ
น่าจะหลังเนินเหลือง
นี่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 
ตรงนี้อยู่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 นี่
กำลังโผล่เข้า
แล้วรอไว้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 รอไปรอไว้รอไว้รอไว้
<laughs> สวย
ว้า
โอเค
ว
กดติดตามไม่ยังกดติดตามไม่ยังเอ่ยฝากกดติดตามด้วยนะไปแล้ว